สวัสดีครับ ผมนายรัฐ หัตถาพงศ์ หกหกศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับผม วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับอ่าคาบและ อ่าคาบและสัญญาณนะครับผม ความถี่และคาบนะครับผม โดยจะเริ่มจาก A นะครับผมเป็น input แล้วก็ X ก็เป็น input เหมือนกันครับผม เข้าเป็น input นะครับผมเราจะดูเริ่มจากบรรทัดล่างนะครับผม โอเคครับ อันนี้คือขา input ของสัญญาณนะครับผม เห็นได้ว่าอ่า ความถี่ของสัญญาณนะครับผมจะเป็นเท่านี้นะครับผม โอเคครับ เราจะมาเปลี่ยนแปลงตรงที่ B ไปยัง Gen Gate นะครับผม Gen Gate เพื่ออ่าเป็นการ อ่า crop สัญญาณนะครับผม ก็คือจะ crop ตั้งแต่ ขาขึ้นของแต่ละสัญญาณที่ขึ้นมานะครับผมเนี่ยครับ ขาขึ้นนะครับผม แปลงขาขึ้นจากข้างบนไปข้างล่างครับผม อันนี้ก็สัญญาณ A นะครับผม สัญญาณ A จะกลายเป็นสัญอ่าสัญญาณ F X จะกลายเป็น E นะครับผม โอเคครับ แล้วอ่าในโจทย์นะครับผม ผมจะกำหนดอ่าความอ่าเวลานะครับผมเท่ากับ สิบ เฮิรตซ์ก็คือ C ครับผม ให้ time base ไปนะครับผม เมื่อ time base ไปเราสามารถคำนวณได้จากขวานี้ครับผม หรือเราจะดูภาพเอาก็ได้ครับผม โอเคครับ ก็คือเวลาผมจะมาตั้งเป็น สิบ แล้วก็ใช้สูตรนี้ครับคำนวณเอาครับผม โอเคครับ ก็คืออันนี้คือ คาบของสัญญาณจะได้เท่ากับ อ่าความถี่ ความถี่ในนี้ก็คือเรามานับครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้เป็น หนึ่ง สอง ครับผม ก็คือได้ค่านี้มา แล้วก็แทนค่าเป็นความถี่ในเวลานี้ครับผม ก็คือภายใน สิบ วินะครับผม เราจะได้ มา สอง ลูกคลื่น สอง ลูกคลื่นก็คือครึ่งต่อครึ่งก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดห้า อันนี้ก็จะกลายเป็น อ่า เอ้ย อันนี้จะกลายเป็น ศูนย์จุดสอง เอ้ยขออภัยครับ อันนี้จะกลายเป็น ศูนย์จุดห้า ส่วนอันนี้จะกลายเป็น ศูนย์จุดสอง ต่อครั้งนะครับผม โอเคครับ เมื่อเข้ามา อ่า main gate นะครับผม main gate ก็จะเป็นตัว and นะครับผม ตัว and ก็คือจะทำงานต่อเมื่อทุกตัวเป็น หนึ่ง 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 นะครับผม โดยจะมีขา crop ครับผม ก็คือขาเวลาเข้ามาด้วย ก็คือเราจะใช้ตัว D กับตัว C นี่ครับผมเอ้ยตัว D ครับผม เพราะว่าตัว C นะครับเป็น base จาก oscillator มาเป็น time divider นะครับผม โอเคครับ พอได้มาครับผม เราจะได้ขา G มาก็คือข้างบนครับผมเป็นสัญญาณที่ออกมา ก็เห็นได้ว่ามันเป็นออกมาทั้งหมด ห้า สัญญาณนะครับผม ก็คือจะไปแสดงใน display นะครับผม โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณมากครับ